สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องธรรมชาติอาถรรพ์ วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องแก้กรรมทำเองได้นะครับ ดังบทกวีของจิตศรัทธาพุทธานุภาพได้กล่าวไว้ว่า แก้กรรมทำเองได้เพราะใจหมายเชื่อในกรรม กรรมดีจะหนุนนำส่วนกรรมชั่วย่อมมัวหมอง แก้กรรมสำนึกผิด มั่นในจิต มิลำพอง เวลาจะประคองให้เรื่องร้ายคลี่คลายไป แก้กรรมสำคัญที่ทุ่มใจพีมีธรรมไว้ พุทธะโปรดสัตว์ให้อภัยได้ทุกผู้นาม แก้กรรมใช่แก้ตัวเลี่ยงกรรมชั่วอย่าผีผาม แก้กรรมคือพยายามใช้กรรมดีเข้าวีทา แก้กรรมทำเองได้ มีธรรมไว้ช่วยรักษา มีศีลมีปัญญามีศรัทธามีแบบแผน แก้กรรมทำเองได้คงไม่ใช้ใครทำแทนวิบากนั้นเหลือแสนขนานับที่คับใจ แก้กรรมจะคอยช่วยบุญนั้นด้วยจะช่วยได้ ใครเคยอ่านแล้วไสบอกต่อไปเป็นธรรมทาน กัมมุนาวัตตะติโลโก สัตว์ โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ดีแล้ว พระองค์ทรงสามารถตอบปัญหาไขปริศนาทั้งสามโลกได้ แต่สำหรับปุถุชนธรรมดานั้นเรื่องของกรรมเวรเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อน เป็นสิ่งที่ลึกลับ กว่าความนึกคิดของคนเรา หากไม่ศึกษาให้ลึกซึ้งแล้วยากไซที่จะเข้าใจได้ คนเราจึงมักเกิดคำถาม ชวนสงสัยขึ้นในใจอยู่เสมอว่า เพราะอะไรชีวิตถึงเป็นแบบนั้น ชีวิตจึงเป็นแบบนี้ทำกรรมดีทำกรรมชั่วแล้วจะได้ผลตอบรับเมื่อใด เป็นต้น โปรดเก็บบรรดาความสงสัยอันมากมายก่ายกองเหล่านี้ของท่านเอาไว้ก่อน และอย่าเพิ่งคิด วนไปให้ปวดหัวสับสนไปจนเกินไป ขอให้เชื่อเป็นกฎพื้นฐานไว้ก่อนว่า กรรมนั้นมีจริงตามที่พระพุทธองค์ทรงพิสูจน์แล้ว จากนั้นค่อยๆแกะรอยปัญหากันไปด้วยปัญญาและสติ สัมปชัญญะ หากถามถึงความหมายนั้นแปลกันตรงๆ กรรมก็คือผลของการกระทำ ซึ่งมีเหตุและผลอยู่ในตัวของมันเอง เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือกฎแห่งกรรมยังมีวิปัสสนากรรมฐาน ประโยคนี้นับว่ามีความหมายอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์ผู้ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา และไม่ยอมปล่อยชีวิตให้ล่องลอยไปวันๆ อีกทั้งยังเป็นกำลังใจสำคัญสำหรับผู้สนใจและแก้กรรมสะเดาะเคราะห์และปฏิบัติธรรมด้วย แต่ก็อย่าลืมว่าเราควรสำรวจตัวเองให้ถี่ถ้วน พินิจพิจารณาในเหตุและผล หลังจากปฏิบัติตามคำแนะนำ จากคำบอกเล่าของข้าพเจ้าแล้วนี้ เรานั้นหมดกรรมแล้วใช่ว่าใครๆจะไปลบล้างบาปหรือหลีกเลี่ยงกรรมไม่ได้โดยง่ายๆ กรรมนั้นเสมือนกล้องที่จ้องต่อมองเราอยู่ตลอดเวลาในทุกๆขณะจิต ย้อนไปตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ถ้าเป็นละครหรือภาพยนตร์ก็มีภาคต่อๆและอีกต่อๆไปไม่รู้จักจบสิ้น จนกว่าเราจะบรรลุสู่มรรคผลนิพพานได้ ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายเป็นบั้นปลายของชาวพุทธของเรา เป็นภาคสุดท้ายที่ประเสริฐสุดนั่นเอง แต่ระหว่างทางเดินอันยาวไกลก่อนที่เราจะถึงดวงแก้วอันผ่องแผ้วนั้น จงจำไว้ว่าไม่มีสวรรค์สำหรับคนบาป อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหนทางชีวิตของคนเราส่วนใหญ่จึงไม่ได้ราบรื่นเหมือน โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เหตุเพราะกรรมเก่านั้นสร้างไว้ให้เราเดินอย่างไร เราก็ต้องเดินตามไปอย่างนั้นก่อน แต่ในลู่ ในทางเรามีสิทธิ์เลือกที่จะเดินไปดีๆและระวังระมัดระวังกายใจไม่ให้หลงผิดหรือใฝ่ต่ำได้ แล้วให้หมั่นสร้างสมแต่ความดี ขยันเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมดีไว้ตามทางตลอดอายุไข ในทุกวันในทุกวัยและแห่งชีวิตของเรานี้ การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วไซถือว่าเป็นภพภูมิที่ประเสริฐอย่างยิ่งแล้ว เราจึงให้คำมั่น สัญญาที่จะ สั่งสมบุญได้ดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าเราใช้ชีวิตในชาติหนึ่งผิดพลาดไป กับความ ที่เราทำความชั่ว ก็หลังแต่จะ สะสมกรรมชั่วให้เพิ่มพูนแล้วมันจะย้อนกลับมาซ้ำเติมทำร้ายเราได้อีก เป็นลักษณะของ กงเกวียนกรรมเกวียน เช่นนั้นเรื่อยๆไป สำหรับวิธีแก้กรรมให้ตนเองที่ได้ผลดีนั้น มีดังต่อไปนี้ วิบากกรรมของแต่ละคน นั้นล้วนแตกต่างกันไป บางคนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนตกงานบ่อย บางคนลำบากมาก หากินไม่คล่อง บางคน ลูกเกเร วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่ง มีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกัน แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังหนทางในการบรรเทาวิบากกรรมเหล่านี้ ซึ่งอาจทำให้ได้ด้วยหลายวิธี ดังต่อไปนี้ เวลาที่เราทำบุญหรือทำความดีทุกครั้งนอกจากบุญที่เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาเช่นการใส่บาตร การถือศีล และอื่นๆอีก มากมาย แล้วการพูดคุยช่วยให้ผู้อื่นสบายใจ การสนทนาธรรม การให้ทำทาน การร่วมบริจาคหนังสือธรรมะ การชี้แนะแนวทางแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับผู้ที่สิ้นหวัง การทำความสะอาดห้องพระ การถวายน้ำเปล่า เพียงหนึ่งแก้วบนหิ้งพระพุทธรูป การร่วมอนุโมทนากับการทำความดีของผู้อื่น โดยการใช้จิตน้อมไปทางบุญกุศล การกวาดใบไม้ ทำความสะอาดห้องน้ำ หรือห้องส่วนรวม การดูแลคนแก่เด็ก คนพิการ การที่เรามีจิตใจดีหรือตั้งใจดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญทั้งสิ้น ให้เราตั้งนะโมสามจบ แล้วพูดว่าข้าพเจ้า บอกชื่อตัวเองและนามสกุล เกิดวันที่ วันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมทั้งองค์เทพองค์พรหมที่ปกปักรักษาสังขารวิญญาณ ลูกอยู่วันนี้ลูกตั้งจิตถวายบุญที่ทำเช่นใส่บาตรถือศีลสวดมนต์ให้ทาน ลูกขอถวายบุญกุศลนี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ รวมทั้งองค์เทพ องค์พรหมทั้งหลายทั้งปวง ให้มีพระบารมีมากขึ้น ขอให้ทุกๆพระองค์นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้น ทั้งการงานการเงินและความรัก ให้ลูกมีเดช มีปัญญา มีโภคะ มีความสมบูรณ์ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมาทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มารหรือหมู่พาลหรือมนุษย์ เช่นบริวารญาติมิตรคนรับใช้สามีบุตรธิดา ทุกภพทุกชาติขอให้ได้รับมหากุศลนี้ รับแล้วขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกันณเดี๋ยวนี้บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงขึ้นขึ้นขึ้นเต็มขึ้นไปขึ้นไป เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้นและสร้างให้เป็นพระให้ เกิดปัญญาทางธรรมต่อไปและให้สมบูรณ์พูนผลทุกอย่างด้วยบุญที่ทำนี้เถิดสาธุ